สวัสดีครับ ผมเวลมาเจอกันอีกแล้ว และหัวข้อในวันนี้ก็คือ Dead by Daylight กับ 2 ปีแห่งความผิดหวัง มันจะดีขึ้นหรือแย่ลงกันนะ สำหรับ Dead by Daylight เผื่อไม่ทราบกันนะครับว่าตอนนี้เกมก็มีอายุได้ 9 ปีแล้ว และสำหรับเกมที่อยู่มานานเกือบจะ 10 ปีเนี่ย อะไรอะไรมันก็ควรจะดีขึ้นปะ แต่ไม่ใช่สำหรับ Dead by Daylight ครับ ที่ยิ่งเหมือนอยู่นานจะยิ่งแย่ลงขึ้นเรื่อยๆ ผมต้องออกตัวก่อนนะครับว่า ผมเนี่ยเคยเข้าข้าง BHVR มาก่อน แล้วก็เวลามีใครมาด่า BHVR เนี่ย ผมมักจะออกตัวปกป้องเสมอครับ แต่หลังๆมาเนี่ย ผมก็ต้องยอมกลืนน้ำลายตัวเองครับ แล้วก็ย้ายข้างครับ เพราะว่ามันเหี้ยจริงๆ หากมองย้อนกลับไปนะครับผม ส่วนตัวผมมองว่า BHVR หรือว่า Dead by Daylight เนี่ย ตลอด 9 ปีอะครับ มันไม่ค่อยมีดราม่าใหญ่โตครับ คือมันมีแหละ แต่ว่ามันเป็นเรื่องเล็กๆ น้อยๆครับ หากเทียบกับระยะเวลาตั้ง 9 ปีอะนะสำหรับผมอะ Dead by Daylight มันเพิ่งจะมาถึงจุดที่มันน่าผิดหวังจริงๆอะคือช่วงปี 2024 นี่เองครับ ความหายนะแรกในปี 2024 ที่สังเกตเห็นได้เลยนะครับผมก็คือการที่ BHVR เนี่ยตัดสินใจ nerf The Pig ครับทำให้ The Pig เนี่ยไม่สามารถมองเห็นออร่าของกล่อง Jigsaw Box ได้ คือตอนนั้นนะครับมันมีเซตเซตหนึ่งระบาดใน The Pig ครับก็คือโทเทมกรีดของอัศวิน ที่ The Pig เนี่ยมักจะใส่ไปแล้วก็ไปเล่นกันทำให้ sur เนี่ยกรีดจนไม่สามารถถอดกับดักออกจากหัวได้ แต่แทนที่ dev จะไป nerf เวลาในการกรีดของโทเทมอัศวินนะครับ dev nerf The Pig แทน ผมไม่เข้าใจว่าทำไปทำไมคำถามคือ dev ได้เล่นเกมตัวเองปะ dev ได้ลองหรือเปล่า หรือว่า dev ได้คิดมาก่อนไหมว่าการทำแบบเนี้ยมัน make sense หรือเปล่า คือมัน make sense หรอ การที่ทำให้ killer ครับไม่สามารถมองเห็นอุปกรณ์ของตัวเองได้อะการทำแบบเนี้ยมันเหมือนกับการทำให้ Trapper มองไม่เห็น trap ตัวเองเลยนะ มันฟังขึ้นเหรอวะ หลังจากนั้นในปีเดียวกันนะครับ ความหายนะก็ยังไม่หยุดนะครับผม หลังจากที่ BHVR ตัดสินใจ nerf Skull Merchant ครับ ให้เหลือเลเซอร์แค่เส้นเดียว cooldown ก็นาน วางติดกันก็ไม่ได้ แถมตัดสถานะต่างๆออกไปเกือบหมดเลย คือมันเป็นการฆ่าตัวละครนะครับ จากตัวละครที่เคยเป็นมะเร็งเฝ้าเครื่องถึง 7 เดือน แล้วก็ถูก rework ครับ ผมต้องออกตัวนะครับว่าผมชอบ Skull Merchant ตอนที่มันถูก rework เป็นเลเซอร์ 2 เส้นนะครับ มันกลายเป็น 1 ตัวที่ไล่ล่าเก่งอันดับต้นๆของเกมเลยอะแล้วก็เล่นสนุกมาก ส่วนตัวผมเนี่ยผมมองว่าการ rework อันเนี้ยผมชอบนะ แล้วก็มันเป็นการ rework ที่ดีด้วย มันเฝ้าเครื่องไม่ได้อะแล้วต่อให้มันเป็นตัวไล่ล่าที่เก่งอะมันก็ยังต้องเดินตีอยู่ดีเว้ย แล้วมันต้องเล่นวางแผนมากขึ้น ผมพูดตรงๆว่าผมค่อนข้างชอบนะ มันไม่ได้เก่งเวอร์มันรับมือได้อะแต่หลังจากนั้นครับ dev ก็ตัดสินใจ nerf มันครับ ให้มันเหลือเลเซอร์เส้นเดียว คำถามคือทำไปทำไมอ่ะ คือตอนนี้แม่โดนนะครับ กลายเป็น killer ที่กากที่สุดในเกมแล้วนะครับ กากกว่า Trapper คุณคิดดู คือปี 2024อะครับ มันเต็มไปด้วยการ nerf ที่ what the fuck อะผมเลยมองว่าจริงๆแล้วอะกลิ่นตุๆของ BHVR มันมีมานานแล้วครับ แต่ว่ามันไม่ได้แสดงออกมาชัดขนาดเนี้ย มันเพิ่งมาเห็นชัดๆ ก็คือตอนปี 2024 นี่แหละ แล้วคุณรู้ไหมครับว่าทำไมผมถึงตั้งชื่อคลิปว่า Dead by Daylight กับ 2 ปีแห่งความผิดหวัง เพราะว่า 2 ปีที่ผมจะพูดถึงเนี่ยก็คือปี 2024 ครับ กับปีนี้แหละปี 2025 เอาจริงๆแล้วเนี่ยผมเซ็งนะครับ เพราะว่าผมเพิ่งทำคลิป leak ไปครับ แล้วก็ตั้งชื่อคลิปว่า 2025 เป็นปีที่น่าจับตามอง ซึ่ง มันก็ยังน่าจับตามองอยู่ครับ แต่มันอาจจะเปลี่ยนไปตรงที่จับตามองว่ามันจะดีขึ้นหรือแย่ลงต่างหาก ก่อนที่จะเข้าเนื้อหาในช่วงถัดไปนะครับ ผมต้องพาพวกคุณมารู้จักกับ BHVR สักนิดหนึ่งนะครับ คือต้องออกตัวก่อนนะครับว่า BHVR เนี่ยเขาไม่ใช่ค่ายใหญ่ครับ เขาไม่ได้เป็นค่ายใหญ่ตั้งแต่แรก ถ้าพูดให้ถูกก็คือ BHVR เนี่ยเป็นค่ายเล็กจนถึงกลางครับ ที่เผอิญทำ IP แรก แล้วมันประสบความสำเร็จมากๆ คือ BHVR ครับไม่ได้ทำเกม Dead by Daylight เป็นเกมแรกนะครับ เขาทำเกมอื่นมาก่อน ซึ่งผมไม่รู้หรอกว่ามีเกมอะไรบ้าง แต่เอาเป็นว่าเขามาประสบความสำเร็จแบบพลุแตกอ่ะ คือ Dead by Daylight ครับ ถ้าให้เห็นภาพก็คือให้คุณนึกถึงทีมสร้างเกมทีมเล็กๆอะครับ ที่เผอิญต้องมารับมือกับ IP ที่มันใหญ่เกินตัวครับ หลักฐานง่ายๆก็คือระบบ quest ในปัจจุบันนะครับที่เราไม่ต้องเลือก quest แล้ว เราจะทำ quest ไหนก็ได้แค่เข้าไปเล่น ถ้ามันเสร็จตามเงื่อนไขเนี่ย quest ก็เสร็จให้เลย คือไอ้ระบบเนี่ยครับถ้าอยู่ในเกมอื่นอ่ะมันมีมาเป็นชาติแล้วเว้ย อย่างเช่น Apex Legends นะครับ Apex Legends เนี่ยมีระบบนี้ตั้งแต่เกมเปิดแล้วมั้งไอ้ระบบ quest ของ Battle Pass อ่ะแต่คุณคิดดูแล้วกันนะครับว่า Dead by Daylight อ่ะเพิ่งจะมี Battle Pass ครั้งแรกอ่ะในปี 2019 นะ ก็คือหลังเกมเปิดมาได้แล้วประมาณ 3 ปีอ่ะแล้วกว่าไอ้ระบบ quest แบบปัจจุบันจะมา ก็คือปีที่ 9 นะเว้ย คุณคิดดูว่ากว่าไอ้ระบบ quest แบบที่เราเล่นกันอยู่ตอนนี้มันจะมา มันใช้เวลา 9 ปีเลยนะเว้ย นั่นแหละครับ ผมถึงได้บอกว่า BHVR เขาอาจจะไม่ได้เป็น dev ที่เก่ง แล้วก็ไม่ใช่ค่ายที่เก่งครับ แต่เขาแค่เผอิญที่จะต้องมาทำอะไรบางอย่างที่มันใหญ่เกินตัว อันนี้ผมไม่ได้ตำหนิ BHVR นะ คือผมอยากจะพูดให้เคลียร์กันก่อน ให้ทุกคนเข้าใจกันก่อนว่า นี่อาจจะเป็นสาเหตุหนึ่งครับที่ทำให้ BHVR เนี่ยมันมีปัญหาบ่อยๆครับ ไม่ว่าจะเป็น bug balance นู่นนี่นั่น ก็เพราะว่า BHVR เนี่ยไม่ใช่ค่ายใหญ่ครับ แล้วก็ไม่ได้ทำเกมเทพมาตั้งแต่แรก เขาเป็นค่ายเล็กๆ ที่เผอิญทำ IP แรกแล้วมันประสบความสำเร็จมากๆ แล้วเขาต้องรีบผันตัวจากค่ายเล็กๆอ่ะมาเป็นค่ายเทพในเวลาอันสั้นครับ เพราะว่าเกมแรกของค่ายเนี่ยดันประสบความสำเร็จมากๆครับผม กลับมาที่ปี 2024 นะครับ ทุกคนยังจำได้ไหมครับว่า ตอนเดือนพฤศจิกายนปี 2024 เนี่ย เราได้รับ killer ที่แสนจะน่าผิดหวังมาครับ นั่นคือ The Hound Master ครับผม The Hound Master เนี่ย ตอน PTB อะครับ bug มันเยอะมาก เยอะในระดับที่ว่าไม่สามารถทำ test หรือว่าเก็บ feedback ได้ครับ ทุกคนคงรู้ใช่ไหมครับว่าวัตถุประสงค์ของ Serv Test หรือว่า PTB เนี่ยมีไว้ทำอะไร วัตถุประสงค์ของมันก็คือเอาไว้ทดลองเล่นครับ แล้วก็เก็บ feedback เพื่อ buff หรือว่า nerf ก่อนจะขายจริง ซึ่ง PTB ของ The Hound Master ครับ มันเป็นครั้งแรกที่มัน bug เยอะมากๆ จนไม่สามารถเก็บ feedback ได้ครับ จนถึงวันที่ The Hound Master มันขายครับ มันขายในเดือนพฤศจิกายนปี 2024 เหมือนกัน ประเด็นก็คือมันแทบไม่ต่างจากตอน PTB เลยครับ มันกากแล้วก็ bug เยอะมากเหมือนเดิม แล้วความเชี่ยคืออะไรรู้ไหมครับ ความเชี่ยก็คือ The Hound Master อะครับ มันขายในช่วงเดือนพฤศจิกายน 2024 เป็นช่วงปลายเดือนนะครับ มันขายช่วงปลายเดือน แล้วความแย่ของมันก็คือเดือนถัดไปเดือนธันวาคมอะครับ มันเป็นกิจกรรม Bone Chill ครับ Bone Chill ก็คือกิจกรรมคริสต์มาสอะครับที่ปลอมตัวเป็นตุ๊กตาหิมะได้อะแล้ว BHVR ครับเขาตัดสินใจที่จะให้ทีมงานอะหยุดยาวช่วงปีใหม่ ในแง่หนึ่งเนี่ยผมไม่ได้ว่าอะไรนะเว้ย ก็ปีใหม่อะใครๆก็อยากหยุดกับครอบครัวปะแต่ว่า ปัญหาคือ The Hound Master ครับ ตัวมันกากแล้วก็บั๊กเยอะมากๆครับ แล้วพอ BHVR ตัดสินใจที่จะให้ทีมงานหยุดยาวเนี่ย ก็คือบริษัทปิดอะครับ คุณรู้ไหมครับว่า BHVR เนี่ยเขาตัดสินใจแก้ปัญหา The Hound Master ยังไง Kill Switch ครับ ก็คือปิดไม่ให้เล่นนั่นแหละครับ คุณคิดดูแล้วกันนะครับว่าเป็น killer ตัวใหม่ที่เพิ่งวางขายในช่วงคริสต์มาสพร้อมกับกิจกรรมคริสต์มาสแต่เป็น killer ตัวเดียวที่โดนล็อกไม่ให้เล่นในกิจกรรม ก็คือ The Hound Master ครับกว่ามันจะได้รับการปรับอ่ะต้องรอไปประมาณเดือนกว่าๆเลยนะเว้ย สรุปก็คือในปี 2024อะครับ นอกจากช่วงปลายปีที่ killer มันจะน่าผิดหวังแล้วอะครับ กว่า killer ตัวนั้นจะได้รับการ buff ได้รับการแก้เนี่ย มันต้องรอไปถึงเดือนกว่าๆเลยครับ มันเลยกลายเป็นช่วงปลายปีหรือว่าช่วงปีใหม่ที่มันน่าผิดหวังครับสำหรับ Dead by Daylight ต่อมาในปี 2025 นะครับ ทุกอย่างดูดีขึ้นมากครับ ตั้งแต่ช่วงต้นปีจนถึงช่วงครบรอบ 9 ปีเนี่ย ทุกๆ อย่างมันดูดีมากเลยครับ แล้วก็ปล่อย roadmap 10 ปีออกมา ทุกอย่างดีไปหมดเลยครับ จนกระทั่งการมาถึงของ The Walking Dead ครับ The Walking Dead เนี่ยถือว่าเป็น patch ที่บั๊กเยอะที่สุดตั้งแต่มีการอัปเดตมาเลยครับ แล้วก็ล่าสุดเนี่ยยังมีดราม่าอย่างนักแสดงที่ชื่อว่าเชนเลอร์ลิกนะครับ หรือว่าคนที่แสดงเป็นคลาวกรามลูกชายของลิกนะครับผม เขาเนี่ยได้เข้ามาร่วมเล่น Dead by Daylight กับเหล่าสตรีมเมอร์ครับ แล้วก็ซึ่งเป็นการถ่ายทอดสดทาง Official ของ Dead by Daylight ด้วย แล้วมันเกิดปัญหาขัดข้องครับ ซึ่งทางออสดาวาเนี่ยก็พยายามให้ความช่วยเหลือครับ แต่ทีมงาน BHVR เนี่ยปฏิเสธ จนในที่สุดไลฟ์นั้นก็ล่มครับ แล้วหลังจากนั้นเนี่ย BHVR ก็โดนทัวร์ลงหนักเลยครับ ผู้เล่นหลายคนรวมถึงผมด้วยเนี่ยรู้สึกหมดศรัทธาใน BHVR มากๆเลยที่คอมมูพยายามจะช่วยเขา แต่เขากลับปฏิเสธมันอย่างไม่ใยดี ผลกระทบที่ตามมาหลังจากไลฟ์นั้นล่มนะครับก็มีมากมายครับ คอมมูหมดศรัทธาใน BHVR BHVR เนี่ยโดนด่าว่าไม่เล่นเกมตัวเอง เพราะว่าใน patch The Walking Dead อะครับ นอกจากมันจะบั๊กเยอะแล้วนะครับ ตัวตลกอะมันถูก buff มาเว้ย จนตอนเนี้ยมันกลายเป็นตัวมะเร็งตัวใหม่ไปละ แล้ว2 patch ล่าสุดอะครับ แทนที่จะ nerf ตัวตลกอะไม่ครับ ไป nerf ระเบิดหมอกซะงั้น ซึ่งผมเห็นด้วยนะว่าระเบิดหมอกอะมันควรโดน nerf เว้ย แต่ไม่ควรโดน nerf ถึง2 patch ติดอะสำหรับผมอะระเบิดหมอกอะมันควรโดน nerf เรื่องจำนวนการใช้ครับ ก็คือเหลือ2ชาร์จแบบปัจจุบันอะผมโอเคนะเว้ย แต่สิ่งที่ผมรู้สึกว่ามันไม่ค่อยโอเคก็คือ มันเหลือชาร์จ2ชาร์จไม่พออะมันดันเป็น nerf ความสามารถด้วย เช่นทำให้หมอกมันหนาน้อยลงอ่ะ อันนี้ผมก็ไม่ค่อยเห็นด้วยเท่าไหร่นะ แล้วประเด็นก็คือจากการ nerf 2ครั้งเนี่ย มันตั้งข้อสงสัยให้ผมจริงๆครับว่า dev เนี่ยมันเล่นเกมตัวเองหรือเปล่าวะ ผมขอพูดดักไว้ก่อนเลยนะครับว่าผมเห็นด้วยนะครับว่าตัวตลกใน patch 9.1.0 เนี่ยมันเป็นมะเร็งครับแล้วก็มันควรถูก nerf มากๆผมไม่ปฏิเสธเรื่องนั้นครับแต่ถ้าใครจะมาแซะผมว่าไหนว่าเกมนี้อวย sur ไงเป็นไงล่ะอันนี้ผมด่านะครับคือ Dead by Daylight อ่ะมี killer 40 ตัวนะเว้ยแต่เป็นมะเร็งแค่1ตัวแล้วคุณบอกว่าเกมนี้อวย killer ผมถามจริงๆเถอะครับคุณมีสมองปะเนี่ยหลังจากนั้นไม่นานนะครับ BHVR เนี่ยก็ได้ปล่อย roadmap อันใหม่ออกมาครับแล้วทุกอย่างที่มันเคยวางเอาไว้ซะอย่างดิบดีมันถูกเลื่อนไปหมดเลยครับเช่น PTB ที่ควรจะมาในวันที่ 19 สิงหาที่ผ่านมาครับก็ถูกเลื่อนไปเดือนกันยาครับแล้ว chapter ใหม่ที่จะต้องมาในเดือนพฤศจิกายนน่ะก็ถูกเลื่อนออกไปในเดือนมกราแทนครับหมายความว่าในปีนี้ 2025 กับเดือนที่เหลือครับจะมี DLC ใหม่เข้ามาแค่อันเดียวครับจาก 2 อันผมก็เลยคิดว่ามันคงเป็นอีกปีของ Dead by Daylight อ่ะที่มันน่าผิดหวังมากๆอ่ะแทนที่ในปีนี้เราจะเหลือ DLC ใหม่ 2 ตัวมันกลายเป็นว่าเหลือแค่ตัวเดียวครับอีกตัวหนึ่งเลื่อนไปปีหน้าเลยจบกันไปแล้วนะครับสำหรับเนื้อหาหลักในคลิปนี้อันนี้แถมนิดนึงแล้วกันครับเพื่อนผมหลายๆคนเนี่ยมาถามผมว่าผมเคยมีความคิดที่จะเลิกเล่น Dead by Daylight ไหมหรือว่าจะเลิกเล่นเกมนี้ไหมซึ่งผมก็ตอบเพื่อนไปว่าไม่ครับผมไม่เคยมีความคิดที่จะเลิกเล่น Dead by Daylight เลยครับผมรักเกมนี้มากๆแต่ถ้าถามผมว่ามันมีโอกาสที่ผมจะเลิกเล่นไหมเนี่ยก็ต้องตอบตรงๆว่ามันมีครับผมจะเลยจะมาแชร์ให้ฟังว่าถ้าผมจะเลิกเล่น Dead by Daylight จริงๆเนี่ยมันจะมีสาเหตุอะไรบ้างสำหรับผมที่เป็นผู้เล่นทั้ง2 role นะครับผมคิดว่าถ้าผมจะเลิกเล่น Dead by Daylight เนี่ยน่าจะมีแค่เหตุผลแค่ข้อเดียวครับนั่นก็คือเมื่อไหร่ก็ตามที่ผมรู้สึกว่าเกมเนี่ยมันเอารัดเอาเปรียบฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งมากเกินไปครับหรือว่าเกินกว่าเหตุที่ผมพอจะรับได้ยกตัวอย่างเช่นในปัจจุบันเนี่ยผมก็ยังคิดว่า Dead by Daylight อ่ะมันอวย sur อยู่นะผมรู้สึกว่า killer ยังไงก็เสียเปรียบแต่ว่ามันยังอยู่ในขอบเขตที่ผมรับได้ครับแต่เมื่อไหร่ก็ตามที่ถ้ามันถึงจุดที่แบบว่าผมรู้สึกว่าผมไม่อยากเล่น killer แล้วอ่ะผมรู้สึกว่าผมไม่สนุกแล้วก็ไม่อยากเล่น killer แล้วอ่ะอยากเลิกเล่นแล้วอ่ะถึงจุดนั้นอ่ะผมอาจจะเลิกเล่น Dead by ก็ได้นะเพราะผมรู้สึกว่าถ้ามันถึงจุดที่แบบว่ามันอวยฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งแบบเกินหน้าเกินตามากเกินไปอ่ะจนผมรู้สึกว่าผมไม่อยากเล่น role ใด role หนึ่งแล้วอ่ะผมจะรู้สึกว่านั่นแหละอาจจะเป็นสาเหตุที่ผมจะเลิกเล่น Dead by Daylight ครับแต่ตอนนี้มันยังไม่ถึงจุดนั้นมันยังอยู่ในจุดที่ผมยังพอรับได้อยู่ไหนๆก็พูดถึงเรื่องนี้แล้วงั้นผมจะฝาก Q&A สักนิดหนึ่งนะครับผม Q&A ข้อแรกก็คือคุณคิดเห็นยังไงกับ BHVR ในตอนนี้ครับส่วนข้อที่2ก็คือถ้าคุณจะเลิกเล่น Dead by Daylight เนี่ยคุณคิดว่าสาเหตุที่คุณจะเลิกเล่นคืออะไรกันครับเอามาแชร์กันหน่อยนะครับผมอยากอ่านขอบคุณครับเอาล่ะก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับเนื้อหาในคลิปนี้หากใครมีคำถามหรืออยากจะพูดคุยอะไรก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้อย่างสุภาพนะครับหากใครชอบก็ฝากไลค์กดติดตามเพื่อติดตามคลิปใหม่ๆกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ